ตั้งเป้าหมายเพื่อเพิ่มพลังจินตนาการทำแบบนี้ค่ะ หลายคนถาม AjarnPu นะคะว่าการตั้งเป้าหมายตั้งยังไงจะให้ประสบความสำเร็จ ตั้งเป้าหมายยังไงถึงแบบจะทำให้สร้างกฎแรงดึงดูดให้เราอยู่ในวงจรเราได้รับนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เป็นเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะคิดมากเกินไปว่ายังไงจะได้ยังไงจะ perfect ยังไงจะได้มาแบบไหนแบบขอแบบจัดเรียงมาเลย1 2 3 4 5 ขั้นตอนมาเลยนะคะ สิ่งที่ ง่ายมากๆเลยค่ะ ในการตั้งเป้าหมายเพื่อเพิ่มพลังจินตนาการ ซึ่งจินตนาการเนี่ยเท่ากับพลังความสำเร็จเลยก็คือ คุณลองปลดปล่อยตัวเองค่ะ ให้เป็นอิสระก่อน ให้เป็นอิสระก่อนด้วยความรู้สึกคิดที่ว่าสิ่งที่เราจะตั้งเป้าหมายคุณอาจจะนำกระดาษมา1แผ่นหรือว่าสมุดมา1เล่มก็ได้นะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องคิดถึงต้นทุนเรา ถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรก็ได้แล้วแบบไม่มีวันที่จะล้มเหลว ถ้าบนโลกใบนี้ support เราทุกเรื่องราว เราเหมือนมีการ์ดทองที่เราซื้ออะไรก็ได้ เราจะตั้งเป้าหมายในชีวิต เราจะทำอะไร เราอยากได้อะไร เราอยากสร้างประโยชน์อะไรให้กับโลก เราอยากทำอะไรให้เกิดขึ้น โดยที่ไม่ต้องเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะมาขวางจินตนาการ แล้วก็ลองเขียนลงไปค่ะ รายละเอียดเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเขียนเป็นแบบภาษาที่แบบมันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะ เหมือนรู้ว่าเกิดขึ้น ถ้าเราเขียนเหมือนเขาเรียกว่าย้อนกลับอะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว เราต้องเขียนด้วยความรู้สึกแบบสนุกสนุกแบบไม่ต้องคาดหวัง แบบให้รู้ไปเลยว่าเอ้ยเกิดขึ้นได้หมดอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นพลังงานนะคะที่เรากระตุ้นจินตนาการของเราให้เกิดขึ้น เพราะว่าเราปลดปล่อยมันเป็นอิสระ และลองทำอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวัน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  พลังจินตนาการเท่ากับผลลัพธ์นะคะ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายที่ปลุกพลังจินตนาการคือจนปลดแอกในเรื่องของต้นทุนคุณออก แล้วคุณจะแบบสนุกกับการใช้ชีวิต และสนุกกับการตั้งเป้าหมายที่นำไปสู่ความสำเร็จได้ในทุกๆรูปแบบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองนำไปใช้เลยนะคะ สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องลองทำต้องลองทำแล้วก็ต้องลองทำนะคะ ตั้งเป้าหมายแล้วสำเร็จเนี่ย คุณก็ทำได้ ตั้งเป้าหมายแล้วเพิ่มพลังงานชีวิตของคุณเนี่ย คุณก็ทำได้ คุณทำได้หมดเลย คุณทำได้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้นะคะ ไม่ต้องเชื่อ AjarnPu แต่ AjarnPu อยากให้คุณลองทำ คุณลองตั้งเป้าหมายเลย สัก1อย่าง 2อย่าง หรือ100อย่าง หรือ1,000อย่างเลยก็ได้ เขียนแบบฟินๆ โฟลว์แบบปลดแอกทุกอย่างทิ้ง แล้วคุณจะเกิด สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคือ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าสิ่งต่างๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นน่ะ ที่คุณเขียนลงไปอ่ะ มันเริ่มเห็นผลลัพธ์ คุณเริ่มขีดค่าออกว่าคุณได้มัน จริงๆนะ คลิปนี้นะ เหมือน AjarnPu แจกเงินเนี่ยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่คุณจะได้รับคือ คุณต้องลองทำ ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ คุณก็จะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้นะคะ ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ คุณก็จะได้สิ่งที่ไม่เคยได้ ลองตั้งเป้าหมายเลยค่ะ ตั้งเป้าหมายเพื่อความสำเร็จ ตั้งเป้าหมายแล้วสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้นะคะ แล้วก็ AjarnPu อยากบอกว่านะคะ คุณจงปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระนะคะแล้วก็อย่าไปคิดอะไรเยอะคิดพอดีแล้วทำเลยแล้วมีความสุขให้มากที่สุดในหนึ่งวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตั้งเป้าหมายเลยอยากได้อะไรก็เขียนลงไปนะคะเพราะมันต้องเริ่มต้นจากคุณต้องปลดปล่อยตัวเองให้มีจินตนาการก่อนนะคะแล้วสิ่งต่างๆถึงเกิดขึ้นใครอยากเรียนรู้ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายแบบเจาะลึก AjarnPu รวม23 ทริคซึ่งอยู่ใน1บทที่อยู่ในคอร์สปีมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จที่สุดของคุณถ้าใครอยากต่อยอดนะอยู่ในนั้นบทที่2นะคะดีมากนะคะแล้วก็ดีทั้ง6หมวดเลยด้วยนะคะสอบถามรายละเอียดได้ลงทะเบียนเรียนรู้ได้ทันทีเลยนะคะแล้วก็ อยากบอกทุกคนและให้กำลังใจว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณทำได้ทั้งนั้นคุณปรารถนาอะไรก็ตามที่คุณจงรู้ไว้ว่า มันคู่ควรที่คุณจะได้รับเท่านั้นนะคะส่งความรักส่งความสุขถึงทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะ